ร้านหมูกระทะบุฟเฟ่ราคาแค่ 159 บาทรวม refill น้ำที่มีครบทุกอย่างทั้งของคาวของหวานและไลน์อาหารคือเยอะมากขอนแก่นจัดเต็ม วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านอากงหมูกระทะบุฟเฟ่ที่นี่เขามีลายอาหารให้เลือกหลากหลายคือเกินราคาไปมาก มีทั้งหมูหมักหมูสามชั้นหมึกกรอบหมึกวง คือเลือกตักกันแทบไม่ถูกเลย และที่เด็ดที่สุดคือน้ำจิ้มเขาทำเองทั้งน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มหมูกระทะ คือทุกอันอร่อยแบบทำถึงมาก และที่ร้านก็ยังมีของทานเล่นด้วยนะ ทั้งยำของทอดแล้วก็ผลไม้โซนตำส้มตำก็ยังมี โชว์ฝีมือพ่อครัวแม่ครัวกันได้เลย ตักกันมาแบบจัดเต็มแบบนี้ แล้วก็ไปเริ่มย่างกันเลย หมูกระทะที่ร้านจะเป็นแบบเตาถ่าน feel บ้านๆ หมูหมักกับหมูสามชั้นย่างกับเตาถ่านไฟแรงๆแบบนี้ ย่างเกรียมได้ที่แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้ฉ่ำๆกินเข้าไปคือฟินมาก น้ำจิ้มเขาทำถึงคือทุกอย่างอร่อยไปหมดเลย ต่อกันด้วยจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มเขาทำมาแซ่บถึงใจคือตัดเลี่ยนได้ดีมาก คือดูจากหน้าก็รู้ได้เลยว่าอร่อยแค่ไหน ส่วนน้ำ refill ก็จะเป็นขวดอยู่ในตู้แบบนี้สามารถหยิบได้เลย และในราคา 159 บาทเนี่ยยังรวมไอติมด้วยนะ เอารวมๆเลยคือร้านนี้เนี่ยถูกใจมาก ในราคาแค่ 159 บาท แต่ได้คุ้มเกินราคา ร้านอากงหมูกระทะบุฟเฟ่ก็จะเปิดตั้งแต่ 4 โมงจนถึงเที่ยงคืน พิกัดร้านจะอยู่บ้านทุ่มหลังเซเว่นอีเลฟเว่นทางไปพะยืน บอกเลยว่าร้านนี้ถ้าเปิดใจไปลองไม่มีผิดหวังแน่นอน อย่าลืมไปลองกันเด้อ